อามากินหญ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันที่สองสิงหานะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตกเยอะแยะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ เพิ่นกำลังสิปล่อยควายออก ฝนตกหยุดไปแล้ว ชุดหนึ่งแล้ว ชุดหนึ่งแล้ว หยุดไปแล้วหนึ่งชุด ถ้าเอาควาย ควายเพิ่นยังบ่ปล่อยเพิ่นผากก็ปล่อยอย่างนี้ ห้อยมันฝนตกเคยเนาะ เพิ่นหาก็ปล่อยอย่างนี้ได้นี่ ออกไปปล่อยกินน่ะ ฝนตกค่ำตกตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นน่ะพอสิหยุด อย่างนี้มันบ่ายโมงเลยอ่ะ ประมาณบ่ายโมงนี่ ฝนตกขนาดเพิ่นว่าสิตกฮอดวันที่สี่พุ่นใด
พายุเนาะ
พายุ พายุหยังพายุเดเปรสชันบ่
ดีไปซันซัน
อ่า
โอ้มันก็แห้งอยู่แล้วครับมัน
ทางอื่นน่ะน้ำท่วมเลย แต่ทางเฮานี่
ทางไหนมันถ่วม
ทางเมืองเลย เมืองเลยเนี่ยท่วมเลยเชียงรายก็ท่วมว่าซั่น เมืองเลยเชียงรายว่าซั่น กินหญ้าเลาะทาง ฝนตกบ่ได้ไปไสเนาะ หาก็ออกไปที่บ่ายโมงออก มาอีกแล้วฝน ฝนมาอีกแล้ว จะได้เข้าบ้านอีกแล้วฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ไปไสบ่ได้แล้วฝนตก จะถึกใจควายขนาด ถูกใจควายมาก โอ้ย ท้องได้นี่ตัวนี้ โอ้สิเข้าไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์บ่ สิไปขี่มอเตอร์ไซค์บ่ ไปขี่มอเตอร์ไซค์บ่ควาย เข้าไปแล้ว จะไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วควาย โอ้ สัตว์น้อยเห่าสัตว์ใหญ่แล้วบัดนี้ เห่าสัตว์ใหญ่แล้วสัตว์น้อย ฝนตกแล้วไปก่อน บ๊ายบาย